ดิฟ ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ ซี บี ดี ไม่ใช่สารเสพติดนะครับ แต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับ ซึ่ง Dip ซี บี ดี เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับ และมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับหนึ่งเซตเนี่ยประกอบไปด้วย ซี บี ดี Oil นะครับ ซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับ ช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียด แล้วก็ยังมี ซี บี ดี Gummy สามสีนะครับ สีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับ ตื่นมาสดชื่น ส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับ พร้อมลุยงานทั้งวัน ส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับ ที่ แอท ดี ไอ ไอ พี ไอ เอส โอ เอ็น นะครับ หรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไข่กูมิ่งนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีนวัตกรรม SafeTech ทำให้ใบมีดจะไม่สัมผัสกับเนื้อเราโดยตรง ซึ่งปลอดภัยมากๆ ทำให้เราไม่แพ้ไม่คัน แล้วก็เวลาขนขึ้นใหม่เนี่ยไม่เป็นตอด้วยช่วงนี้อากาศอับชื้นแล้วนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อน การรักษาความสะอาดของน้องชายเนี่ยสำคัญมากๆ ก็ซื้อได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover สองจุดศูนย์ ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับ แสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับ มันทำร้ายสายตาเรานะครับ บางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับ แนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับ รุ่นใหม่ Hover สองจุดศูนย์ เนี่ยแข็งแรงมากๆครับ บิดหักงอได้ไม่พังนะครับ แล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับ ใช้โค้ด ไอ ศูนย์ ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาท
เรามาว่ากันนะครับ สงครามภายในโมฮัมเหม็ดซาร่ากับอาร์เนอร์สล็อตนะครับ อย่างที่เราเกริ่นกันไปแล้วใช่ไหมพี่เมงก็เคยตั้งข้อสังเกตไว้แล้วว่าเดี๋ยวถ้า drop ซาร่านานๆเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ ซึ่งซาร่าเนี่ยตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลมาเนี่ยเขาบอกว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้เป็นการสัมภาษณ์ที่นานที่สุดแล้วเจ็ดนาทีนะครับ แล้วเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าซาร่าเนี่ยไม่ได้แบบระเบิดอารมณ์นะครับ แต่ว่าเป็นการพูดแบบมีจุดประสงค์อันนี้เจมส์เพียสนะครับหรืออย่างเจมี่คาร์ราเกอร์ที่ออกมาพูดเขาก็พูดประมาณนี้ว่าเป็นการไตร่ตรองมาก่อนแล้วก่อนที่จะสัมภาษณ์อันเนี้ยส่วนตัวพี่เม้งมองไงกับประเด็นนี้มั้งครับเรื่องการไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วเขาต้องการอะไรในการ
เป็นไปได้คือเดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะ พอมันเป็นโลกโซเชียลแบบนี้แล้วผมเห็นหลายหลายนักเตะในช่วงหลังเนี่ยก็ทำแบบนี้กันเยอะนะผมว่าอาจจะมีเหมือนกับว่ารอเวลาพอถึงจุดหนึ่งก็ระเบิดออกมาทั้งคิดไว้ก่อนบวกกับอารมณ์ในช่วงนั้นอืมแต่จริงๆแล้วอ่ะหลังจากจบเกมปุ๊บมันก็ยังมีเวลาไปอาบน้ำอาบท่ากว่าจะเดินมาเจออะไรเนี่ยผมว่าอารมณ์มันก็สงบแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันเก็บเอาไว้ในใจมานานแล้วสามนัดเนี่ยพอถึงจุดมันก็เลยตัดสินใจพูดออกมาเลยผมว่ามี เป็นไปได้หมดอ่ะทั้งคิดไปก่อนแล้วก็ด้วยอารมณ์และตอนนั้นแต่มันไม่เหมือนตอนที่ตอนที่ซาร่าโวยเยอร์เกนคล็อปในสนามเลยอ่ะที่เปลี่ยนออกมาแล้วพูดออกมาเลยว่าอย่าให้ผมพูดนะไม่งั้นแม่งเด็ดกว่านี้อะไรเงี้ย
เฮ้ อ่า อืม
อันนั้นอ่ะจะจะเลยเพราะมันมันเกิดขึ้นณวินาทีนั้นแล้วเขาเขาหลุดเลยแต่ว่าตอนนี้
ครับ
คำพูดมันมันไม่ได้รุนแรงแบบนั้นผมว่ามันไม่ได้ถ้าเอาไมค์ไปจ่อปากตอนตอนจบแล้วอ่ะอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้
ทีเนี้ยอ่าเราก็ผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นคำพูดแล้วนะครับแล้วคงจะไม่ย้อนไปแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ ก็คืออ่ะ action แรกของสโมสรก็คือการ drop ซาร่าในเกมกับอินเตอร์คือไม่มีส่วนร่วมเลยทั้งๆที่กักโปไม่พร้อมเคียซ่าไม่พร้อมเท่ากับแนวรุกหายหมดแต่เขาก็เลือกจะจะ drop ซาร่าโดยที่หลายๆสื่อเขาบอกว่าอ่าสโมสรยังหนุนหลังอาร์เนอร์สล็อตอยู่นะครับมันก็ชัดเจนว่าสโมสร back โค้ชมากกว่าซาร่าแล้วนะเวลานี้ครับทีเนี้ย
อืม
สัมภาษณ์สล็อตล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ได้แตกหักนะยังมีโอกาสที่ซาร่าจะกลับสู่ทีมแล้วเราก็เห็นภาพซาร่าก็มาซ้อมปกติยังไม่ได้โดนสั่งไปซ้อมกับทีมเยาวชนอะไรเงี้ย พี่เมงคิดว่ามันมีสิทธิ์จะกลับมาได้ไหมครับจะคือมันขนาดเนี้ยจะจูบปากกันได้อยู่ไหมแล้วถ้ากลับมาเนี่ยจำเป็นต้องซาร่าตัวจริงอัตโนมัติ drop ไม่ได้แล้วไหมครับในมุมมองพี่เมงอ่ะ
คือโค้ชพูดแบบเนี้ยเวลาเขาทะเลาะกันอ่ะโค้ชกับนักบอลน่ะโค้ชพูดแบบเนี้ยเราเห็นบ่อยหน้าหน้าไมค์หน้าสื่อเนี่ยมันก็ต้องออกออกออกทรงนี้แหละแต่ลึกลงไปถ้าถามผมจะกลับมาดีกันไหมผมว่ายากแล้ว
อืม
อืมคำพูดบทสัมภาษณ์ของสล็อตเนี่ยถ้าคุณไปถอดทีละคำแต่ละประโยคเนี่ยเขาก็พูดในทำนองว่าเอ้าไม่รู้นี่ไม่พอใจเรื่องอะไรล่ะเออก็คุยกันนะก่อนเกมก็คุยกันคุยมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเขาให้สัมภาษณ์แล้วอ่ะก็ไม่ได้คุยกันเพียงแต่ว่าได้แจ้งแล้วว่าไม่มีชื่ออยู่ในเกมกับอินเตอร์มิลานมันก็ชัดเจนว่ามันไม่ได้แค่ร้าวแล้วมันแตกแล้ว
อืมก็คืออ่ะพูดเพื่อลดกระแสถูกไหมสล็อตให้มันเบาลงหน่อยจะได้โฟกัสเกมกับอินเตอร์ประมาณนี้ไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วถ้าสถานการณ์แบบนี้นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันน่ะก่อนหน้านี้ไอ้คำพูดที่ซาร่าพูดอะว่า สโมสรหักหลังหักหลังผมพยายาม ทำให้ผมเป็นแพ้แล้วก็ใช้คำว่าสโมสรผิดสัญญา feel เนี้ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าอาร์เนอร์สล็อตผิดสัญญานะ เขาใช้คำว่าสโมสรผิดสัญญานะครับแต่ก็มีมีแค่ที่เจาะจงสล็อตคือความสัมพันธ์กับผู้จัดการทีมที่เคยดีกันแล้วแต่ตอนนี้มันเหมือนไม่มีความสัมพันธ์แล้วอะไร feel เนี้ยพี่เมงคิดว่าถ้าเรามองจากก่อนนั้นเนี้ยสล็อตเนี่ยอย่าว่าแต่ drop ซาร่าเลยนะครับเปลี่ยนตัวซาร่ายังไม่ยอมเปลี่ยนเลย
อืม
ยังไม่กล้าเปลี่ยนเลยแล้วอยู่ดีๆมา drop สามนัดแบบเนี้ยคิดว่าการ drop ซาร่าเนี่ยมันมีการปรึกษากับเบื้องบนไว้ก่อนไหมครับเพราะว่าซาร่าเจาะจงคำว่าสโมสรไม่ไม่ใช่โค้ช
อืม
แค่เปลี่ยนออกเนี่ยเขายังไม่ค่อยจะกล้าเปลี่ยนเลยแล้วบวกกับซาร่าสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ได้เจาะจงมาที่สล็อตเขาใช้คำว่าสโมสรผิดสัญญาหลังจากที่ต่อสัญญาไปอ่ะก็คือก็คือ อ่ะเขาไม่ได้สำคัญแล้วอะไร feel เนี้ยนะครับ พี่เมงคิดว่าการ drop การ drop ซาร่าสามเกมเนี่ย มันคิดว่าสล็อตเนี่ยมีการพูดคุยกับเบื้องบนไหมฮะริชาร์ดฮิลไมเคิลเอ็ดเวิร์ดพวกเนี้ยกรณีเนี้ย
ผมคิดของผมเองคนเดียวนะว่ามี
ครับ
ผมเชื่อว่ามีเบอร์ใหญ่กว่าสล็อตอยู่ข้างบน ที่เห็นด้วยโอเคแหละสล็อตจะ drop ซาร่าเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะทั้งๆที่มันเป็นเรื่องปกติของการ drop ผู้เล่นแต่
อ่า
คนนี้มันคือซาร่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องปรึกษาทีมงานหลังบ้านแล้วก็ต้องมีการคุยกับเบอร์ที่ใหญ่กว่าเขาเพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องของบรรยากาศห้องแต่งตัวผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของมูลค่าสโมสรอะไรด้วยซ้ำคิดเลยเถิดไปเลยนะเพราะฉะนั้นการ
ที่
drop ซาร่าสามนัดติดเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กน่าจะมีการพูดคุยกับคนข้างบนคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเหตุผลด้านฟุตบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเหตุผลนอกสนามสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถรู้แต่คิดว่าเบอร์ใหญ่กว่าสล็อตน่าจะมีมีส่วน
แปลว่าต้องมีคนหนุนหลังถึงจะถึงจะกล้า drop ซาร่าสามเกมขนาดนี้ถูกไหมครับ
คิดว่าเพราะว่าผมคิดว่าด้วยเหตุผลด้านฟุตบอลเนี่ยสองเกมมันก็เยอะแล้ว
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไม่ต้องเข้าข้างใครเลยนะเราก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาแม่งไม่ได้อยู่ที่ซาร่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่มันอยู่ที่สล็อตจัดทีมไม่สมดุลไม่ลงตัวแล้วก็ทดสอบทดลองไปเรื่อยโฟลินเวียสเนี่ยเล่นมากี่ตำแหน่งแล้วโซโบเล่นมาสี่ตำแหน่งบางนัดเนี่ยทั้งเวียสและโซโบเล่นสองตำแหน่งในนัดเดียวกันแล้วยังมีคนอื่นอีกใช่ไหมเอกิดิเก้กักโปอีซัก
ครับ อืม
และยังมีแบ็กซ้ายเคอร์เคสหรือโรเบอร์สันตอนหลังเป็นโรเบอร์สันเห็นไหมแบ็กขวาเปลี่ยนมากี่คนแล้วกองกลางก็ไม่นิ่งคือเนี่ยปัญหามันแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ซาร่าคนเดียวปัญหามันทุกทุกตำทุกทุกตำแหน่งทุกจุดทุกมิติเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาทำแบบนี้เราเรามองเอาเป็นว่าคดีซาร่าเนี่ยซาร่าผิดเต็มประตูก่อน
อ่า
ผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิดวินัยแต่ในมุมมองของการอยู่ร่วมกันเนี่ยที่เราที่ผมชอบพูดว่าจิตวิทยาในการอยู่ร่วมกันเนี่ยโค้ชกับนักบอลนักบอลกับนักบอลเนี่ยมันต้องเป็นเนื้อเดียวกันเรื่องนี้ผมให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะเวลาผมคุยเรื่องปัญหาในทีมหรือฟอร์มการเล่นหรือผลงานของทีมตกต่ำเนี่ยโค้ชกับนักบอลเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยผมว่ามีส่วนเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณตัดสินใจ drop ซาร่าสามนัดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติการ drop สามนัดผู้เล่นกระดูกสันหลังของทีมคุณโอเคมี
อืม
มีช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟอร์มตกนักบอลทุกคนมีแต่สามนัดเนี่ยมันต้องมีเหตุผลหน่อยถ้าคุณมีเหตุผลเพียงพอเนี่ยคุณคิดว่าซาร่าเขาจะระเบิดอารมณ์ไหมไม่มันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนี้แสดงว่าเหตุผลมันก็ผมฟังดูแล้วเนี่ยผมผมดูแล้วเนี่ยดูภาษากายสล็อตแล้วเนี่ยมันเป็นคนที่ตึงๆแล้วก็ ไม่ไม่ลดลาง่ายๆแล้วมันก็จะไม่พูดเยอะผมเชื่อว่าสล็อตมันมันค่อนข้างที่จะมีมีธงมีเส้นของมันเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ลงไปคุยอะไรเยอะถ้ามึงไม่เข้าใจมึงก็งงไปผมคิดว่าประมาณนี้นี่คือ นิสัยหรือว่าบุค บุคลิกเขาเป็นแบบนี้
ซึ่งถ้าเราตามจากข่าวลิเวอร์พูลอ่ะส่วนใหญ่พวกนักข่าวสายลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะออกมาพูดแนวแนวเดียวกันหมดนะครับเหมือนรับ brief มาเลย มันจะมี keyword อยู่จุดหนึ่งที่เขาบอกว่าอ่าสามนัดที่ drop ซาร่าเนี่ยถึงโอเคผลการแข่งขันมันยังอันนี้ไอ้พวกนักข่าวไอ้พวกเจมส์เพียสไอ้พวกอะไรพวกนี้ออกมาพูดนะ feel เดียวกันหมดเลยนะครับพอจอยเจมส์เพียสเนี่ย ว่าแบบช่วงสามนัดที่ drop ซาร่าเนี่ยโอเคถึงผลมาอาจจะยังไม่เป็นใจแต่มันก็ทำให้ทีมดีขึ้นจากแบบก่อนหน้านี้แพ้ติดต่อกันมาสามนัดใช่ไหมกลายมาเป็นเสมอสองชนะหนึ่งซึ่งการพูดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ยมันน่าจะมาจากการบีฟของสโมสรก็คือพยายามจะพยายามจะบอกว่าให้การ drop ซาร่าเนี่ยสล็อตทำถูกต้องแล้วแล้วมันทำให้อ่ะฟอร์มทีมดีขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็มีข่าวว่าสโมสรเนี่ยจะหนุนหลังสล็อตให้ผ่านฤดูกาลที่เลวร้ายนี้ไปให้ได้เพราะยังเชื่อมั่นอยู่แล้วซาร่าก็ออกมาบอกว่าไอ้เกมกับไบรตันเนี่ยนัดที่บ้านมาดูหมดแล้วนะครับไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าพี่เมงว่าเป็นการตัดสินเลยไหมถ้าสมมุติอะเกมกับไบรตันครอบครัวซาร่ามาดูแล้วสุดท้ายซาร่าไม่ได้เล่นสักนาทีเนี่ย มีสิทธิ์ไปมกราเลยไหมครับถ้า feel เนี้ย
อืม เป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดเพราะตอนนี้มันมันแตกแล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะอยู่ที่สโมสรตัดสินใจแล้วถ้าซาร่าบินไป แอฟคอนเลยปัญหามันจะ soft ลงจากนั้นเนี่ยสล็อตมึงทำงานเต็มที่เลยถ้ามึงบอกว่าซาร่าไม่อยู่ในแผนสามนัดเนี่ย จากนั้นเนี่ย ถ้าผมเป็นผู้บริหารผมจะดูผลงานของสล็อตเลยอ่ะมึงทำเลยดูดิมันมีผลอะไรไหมจากนั้นเดี๋ยวถ้าซาร่ากลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้มันก็เหมือนเหมือนกับแยกไปก่อนมันจังหวะมันพอดีด้วยว่าเดี๋ยวจะไปเล่นทัวร์นาเมนต์แอฟคอนด้วยแต่ถ้ามองว่าไม่มีซาร่าสามเกมแล้วดีขึ้นผมว่าไม่ใช่นะในมุมมองผมอะเกมล่าสุดเนี่ยโคตรชัดเลยผมอธิบายให้ฟังไปแล้วว่าเกมล่าสุดที่เล่นกับลีดส์เนี่ยเขาเอาโซโบไปเล่นปีกขวา
อืม
ตำแหน่งของซาร่านี่แหละเพื่อที่จะตรงนี้ผมก็คุยมาแล้วว่ากองกลางมันไม่สมดุลโซโบคือโนหนึ่งถ้าคุณจัดทีมลงสนามจะต้องมีโซโบก่อนใส่โซโบปุ๊บเวียสคุณอยากให้เล่นแล้วเพราะคุณซื้อมาเพื่อมาเล่นตรงนี้ทีนี้มันไม่สมดุลเลยต้องมีโซโบด้วยพอมีโซโบคนเดียวไม่พอมันต้องมีกาเฟนแบกมันต้องมีแม็กอลิสเตอร์หรือโจน สรุปแล้วกองกลางต้องมีสามคน ผมก็อยากจะดูว่าเอาโซโบไปเล่นปีกแทนซาร่าเนี่ยแล้วโซโบมันจะกระชากลากเลื้อยยังไงแล้วจะมีวิธีวิธีเล่นแบบไหน เพราะว่าโซโบกับซาร่าเนี่ยมันเป็นนักฟุตบอลที่คนละคนละสไตล์กันเลย แบบโดยสิ้นเชิงโดยสิ้นเชิงด้วยพอผมเห็นเขาเล่นปุ๊บอ้าวเล่นไปเล่นมาโซโบเข้าไปอยู่ข้างในเล่นเป็นกองกลางมากกว่าที่จะเป็นตัวด้านข้างคนที่เล่นด้านข้างก็คือคอนเนอร์แบรดลีย์กลายเป็นตัวที่บุกเต็มสูบเลยเป็นตัวบุกด้านริมเส้นแทนซาร่าผมรู้เลยว่าเขาไม่ได้เอาแบรดลีย์เนี่ยมาบุกแทนที่ซาร่าแต่เขาจะเปลี่ยนวิธีเล่นจะเอาโซโบเข้ามาช่วยตรงกลางอาจจะออกไปบ้างหรือเวียสสลับออกมาบ้างถ้าเวียสออกไปข้างด้านขวาโซโบจะเข้ามากลางแทนเวียสโดยมีคอนเนอร์แบรดลีย์คอยคอยอ้อมหลังตลบหลังผมคิดว่าเขาจะเล่นแบบวิธีใหม่ๆแบบนี้แต่เท่าที่ผมดูมันกลายเป็นว่าเกมนั้นน่ะ
คนละทายกัน
ลิเวอร์พูลขึ้นทางขวาบุกด้วยแบรดลีย์ผมก็มองว่าแบบเนี้ยมันแปลกๆแล้วเพราะว่าโซโบอยู่ข้างในมากกว่าแล้วคุณกล้าเอาแบรดลีย์ไปเปิดเกมลุกเนี่ยมันจะดีกว่าซาร่าได้ยังไงถ้าคุณบอกว่าเขาลองซาร่าลองโซโบหลายๆแบบแล้วไม่ดีเนี่ยให้คุณกลับไปดูซีซั่นที่แล้วว่าคุณเล่นแล้วคุณได้แชมป์เนี่ยคุณได้ยังไงซาร่าอยู่คาทางขวาตลอดเวลาโดยที่ทางซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นดีอาร์เป็นกักโปแล้วแต่คุณแล้วซาร่าก็ยิงถล่มทลายทั้งแอสซิสต์ด้วยช่วงครึ่งซีซั่นหลังอาจจะแผ่วลงไปแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณเล่นแบบนี้ทั้งซาร่าทั้งลิเวอร์พูลมันไปด้วยกันได้ผมถึงบอกไงว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเวียสโซโบซาร่ากักโปเอกิดิเก้อีซักนะมันเป็นปัญหาที่สล็อตเพราะคุณเปลี่ยนแนวทางการเล่นเอาซีซั่นนี้คุณเปลี่ยนแนวทางการเล่นเยอะมาก
อืม
ทั้งทั้งเอกิดิเก้คู่หน้าเอกิดิเก้ปีกซ้ายทั้งเวียสสามสี่ตำแหน่งคุณเปลี่ยนจนจนมันไม่ลงตัวสุดท้ายช่วงท้ายเนี่ยตอนเอกิดิเก้อยู่ในสนามเนี่ยตอนท้ายเนี่ยเขาออกมายืนด้านข้างนะแล้วก็มีตัวที่เป็น false nine แทน เออดูดิเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าพอผมเห็นเกมจากลีดส์แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างเงี้ยอย่างนี้คือคุณคุณกำลังรื้อสิ่งที่คุณทำมาแล้วคุณจะทำใหม่แล้วคุณมาทำช่วงที่ฤดูกาลมันเริ่มไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกๆเกมที่คุณทดสอบทดลองมันคือ pre-season แต่คุณอย่าลืมว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเข้มข้นมากคุณไม่สามารถจะมาทดลองอะไรแบบนี้ได้เหมือนที่อโมริมทดลองทั้งปีคุณเห็นไหมแม่งทดลองทั้งปีอ่ะทั้งระบบติดตั้งระบบทั้งลองตัวผู้เล่นเล่นตรงนู้นทีตรงนี้ทีนักบอลคนเดียวเล่น สามสี่ ตำแหน่งแมนยูก็มีลักษณะเหมือนกันเหมือนกันเล่นคนละระบบอาจจะเป็นปัญหาคนละอย่างแต่ลักษณะเดียวกันใกล้เคียงกันเนี่ยเนี่ยคือปัญหาเลยผมถึงบอกไงสรุปแล้วว่ามันเป็นที่สล็อตเนี่ยแหละที่คุณปรับเปลี่ยนเยอะเกิน
อืม โอเคนะครับ ทีนี้อ่ะถ้าเราดูจากสัมภาษณ์ของนักเตะภายในทีมเนี่ย ก็ดูยังแบบยังดูยัง back สล็อตอยู่นะ ทั้งโซโบโซไลทั้งอลิสันเบเกอร์อะไรพวกเนี้ย พี่เมงว่าตอนนี้บรรยากาศในทีมมันยังไง แต่ว่าคือโอเค ถ้าเรามองกันในแง่ความสัมพันธ์อะซาร่าอยู่มานานกว่าอยู่มาแปดปีอะสล็อตเพิ่งมาปีเดียวอะคิดว่าจริงๆตอนนี้ในแคมป์มันความคิดของผู้เล่นมันเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติผู้เล่นไม่เอาโค้ชนี่ก็คือจบเลยนะ หลังจากนี้จะแย่เรื่อยๆจนโค้ชโดนปลด
อืม
แต่ถ้าผู้เล่นเอาโค้ชเนี่ยก็อาจจะพลิกกลับมาได้
อืม
มองไงบ้างครับ
อืมคือตรงเนี้ยเราเห็นบ่อยปัญหาแบบนี้สมมุตินะไม่ต้องตัวละครไม่ต้องชื่อสล็อตกับซาร่านะ
อ่าใครก็ได้ใช่ไหม
ถ้าสโมสร อ่าถ้าสโมสรเอาซาร่าเนี่ยเอาผู้เล่นดีกว่าถ้าสโมสรเอาผู้เล่นเนี่ยโดยพิจารณาจากผลงานแล้วไม่ดีเนี่ยสล็อตโดนไล่ไปแล้วครับแบบเนี้ยแล้วเขาเปิดโอกาสให้สล็อต drop ซาร่าเนี่ยนั่นหมายความว่าสโมสรจะไปกับสล็อตนะ ช่วงณณเวลานี้นะหรืออาจจะอนาคตผมไม่แน่ใจแต่การกระทำลักษณะแบบนี้มันมีแค่สองแบบเองก็คือไล่โค้ชนักบอลก็ยังอยู่ขาใหญ่ก็ยังยังอยู่รวมกันกับนักบอลดันมาระเบิดอารมณ์เองแล้วเก็บโค้ชไว้แบบนี้ก็คือไปต่อกับโค้ชก็เหมือนอโมริมแหละครับผลงานไม่ดีนักบอลมีปัญหากับอโมริมสุดท้ายนักบอลไปหมดเลย
อืม
แรชฟอร์ดใช่ไหม ซานโชไล่เลียงไปกานาโชอะไรก็ว่าไปนักบอลไปหมดเลยเพราะเขาจะไปกับอโมริมบางคนบอกเฮ้ยมันคนละแบบเพราะอโมริมมันเพิ่งถูกแต่งตั้งมาแล้วก็ไปต่อกับมันเข้าใจ แต่ผมกำลังสื่อเห็นว่าตรงนี้แหละคือการเลือกว่าจะไปต่อกับโค้ชหรือจะไล่มันออก
แล้วถ้ามันมีปัจจัยที่สามเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับอย่างที่เราเห็นข่าวกันว่าตอนนี้สถานการณ์ชาบี้อลองโซก็ค่อนข้างย่ำแย่แล้วถ้าตามที่ข่าวออกก็คืออาจจะนัดแมนซิตี้เป็นนัดตัดสินถ้าสมมติชาบี้อลองโซซึ่งมันเคยเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลก่อนจะได้สล็อตเนี่ยถึงโอเคตอนหลังยังมาสัมภาษณ์เถอะว่าไม่เคยมีตัวเลือกอื่นแต่ถ้าตามข่าวมันก็ชัดเจนใช่ไหม ว่าว่าเขาก็สนใจอลองโซจริงอ่ะนะครับตอนนั้นน่ะถ้าอลองโซว่างล่ะมันจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ มีอะไรพลิกผันไหมครับในแง่ของอนาคตสล็อตเนี่ยถ้าผลงานยังเป็นอย่างเงี้ย
มีแน่นอนคือผมบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นอลอนโซหรือว่าเงื่อนเวลาไม่เกี่ยวเลย ตอนนี้เขาไปต่อกับสล็อต เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะตัดสินในอนาคตสล็อตคือ ผลแกผลการแข่งขันเท่านั้นครับ อืมส่วนส่วนกุนซือที่จะมาแทนเนี่ยตรงนี้แยกส่วนไป เขาจะต้อง มองหาอยู่ตลอดตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าในวงการฟุตบอลเนี่ยมันไม่นิ่งหรอกเหมือนคุณระหว่างฤดูกาลคุณก็ต้องมองหานักเตะใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอืมมันเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่ายังไม่ต้องเน้นมากแต่ด้วยผลงานของสล็อตมันไม่ดีเนี่ยก็คงจะต้องเริ่มเริ่มมองหามากขึ้นเน้นมากขึ้นผมเชื่อว่าอยู่ที่ผลงานผลการแข่งขันอืม
อ่ะเรื่องสุดท้ายของลิเวอร์พูลนะครับสงครามภายในถ้าสมมุติอ่ะซาร่าเนี่ยอ่ะสมมุติตอนเนี้ยซึ่งการที่ซาร่าจะขอโทษนี่ก็ยากอ่ะนะครับด้วยด้วยเรารู้ feeling ซาร่าอยู่แล้วไม่มีทางขอโทษอยู่แล้ว แล้วพี่เมงก็คงมองว่าซาร่าน่าจะจบกับลิเวอร์พูลแล้วแค่รอเวลาใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยอ่ะมกราก็อาจจะมีซาอุ
อืม
หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติตำแหน่งซาร่ามันโหว่พี่เมงว่ามีเติมไหมมกราลิเวอร์พูลลงตลาดไหมครับ
อืมผมดูว่าตอนนี้ถ้าจะมองว่านักบอล ไม่พอใช้เนี่ยมันมีแค่ตำแหน่งเดียวก็คือเซนเตอร์ฮาฟนอกนั้นเนี่ยมันมีครบหมดนะปัญหาตอนนี้ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ขนาดทีมแล้วปัญหามันอยู่ที่แนวทางการเล่นแล้วก็การจัดตัวผู้เล่นลงสนามในแต่ละนัดส่วนขนาดทีมเนี่ยจำนวนนับ
อ่า
คุณภาพนักบอล ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ อืม ถ้าจะมองจริงๆก็คือเซนเตอร์แบ็กที่จะใช้การได้ดีมันมีแค่สองคนนอกนั้นผมว่าไม่ใช่ปัญหา
อ่ะสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะครับเราเคยเห็นเคสคริสเตียโนโรนัลโดมาแล้วอย่างเคสซาร่าเนี่ยมกราอาจจะมีซาอุแต่ถ้าสมมติเขาเลือกไปต่อสล็อตจริงๆแล้วมกรามันไม่มีทีมไหนมาซื้อมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาไหมครับตามรอยคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ยกเลิกสัญญาผมว่าคงจะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะผมว่ามันอาจจะมันมีทางออกอีกหลายทางอ่ะ มีทางออกอีกหลายทางผมว่าทางที่ ขายเขาเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้มากที่สุดนะ ตลาดเปิดพอดีด้วยมันเพียงแต่ว่าซาร่าจะไปอยู่ไหนก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าทีมในยุโรปทีมใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเอาซาร่าไปหรอกครับเพราะว่าค่าจ้างก็สูงแล้วก็เอามาเริ่มต้นใหม่อีกแต่ถ้าเป็นซัมเมอร์ผมเชื่อว่ามีหลายทีมนะตอนนี้เขาก็เลยคาดว่าไม่กาลาตาซารายก็ซาอุดิอาระเบียนอกนั้นเนี่ยเป็นไปได้ยาก
อ่า ครับ
แต่ในในในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้ยนะครับก็ ไม่น่าเชื่อนะครับเราจากปีที่แล้วเป็นแชมป์จากซัมเมอร์เสริมทัพไม่จัดเต็มไม่น่าเชื่อนะมันจะมาอยู่ในจุดนี้ได้แล้วก็จากแบบโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ทำให้กับลิเวอร์พูลมาตลอดแปดปีเนี่ย ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าสุดท้ายตำนานน่ะที่ยังมีชีวิตจะมาจบแบบนี้จบไม่สวยจริงๆนะ โอ้โหนะครับพี่เม้งคิดยังไงบ้างกับแบบจุดจบแบบนี้
ผมผมผมมองเป็นเรื่องปกตินะคือเราโตมาฟุตบอลตลอดเวลาเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เยอะแยะมากมายผมก็ผมก็เคยยกตัวอย่างลิโอเนลเมสซี่ให้ฟังแล้วกับบาร์เซโลนามันอาจจะคนละประเด็นกับซาร่าซาร่ามันเกี่ยวกับเหตุผลด้านฟุตบอลโดน drop แต่เมสซี่แม่งโดนกระทำอ่ะ เมสซี่เนี่ยถ้าพูดถึงอาการเนี่ยเผลอๆจะหนักกว่าซาร่าด้วยเพราะมันเป็นเด็กลูกหม้อตั้งแต่เด็กแล้วมันประสบความสำเร็จ สูงสุดเลยคุณต้องทนุถนอมไม่ใช่เฉพาะตัวเขานะคุณต้องถนอมหัวใจเขาด้วยมันลาด้วยน้ำตาคิดดูเด็กย้อนกลับไปก็มีใครคริสเตียโนโรนัลโดอ่ามีรอยคีนมีรุดฟานนิสเตลรอยมีเดวิดเบคแฮม
อืม
อ่าลิเวอร์พูลมีใครสตีเวนเจอราร์ดอย่างเงี้ย คือเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาต่อเนื่อง
อืม
ผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง ของวิถีทางของฟุตบอลเพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเองสุดท้ายนะผมบอกเลยคือสโมสรไปต่อทุกกรณีไม่ว่าจะใครผิดใครถูกยังไงอ่ะสโมสรไปต่อ แล้วก็ไม่ได้กลับมามองข้างหลังหรือว่ามาตัดสินว่ามึงผิด มึงแหละผิด หรือมึงผิดไม่มีสโมสรไปต่อครับผิดหรือถูกเนี่ยอยู่ที่เวลามันจะพิสูจน์ว่าตกลงนักบอลหรือโค้ชใครกันแน่ที่ผิดซึ่งแม่งก็สายไปแล้วเพราะมันเวลามันก็ผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะมันเป็นวิถีของฟุตบอลเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากที่ไม่ได้ยกตัวอย่างนี่อีกเพียบ
นะครับโอเค